สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ทรัพยากรธรณีชนิดสุดท้ายที่เราจะมาศึกษากันนะครับ ก็คือถ่านหิน ถ่านหิน คือหินที่สามารถติดไฟได้ มีปริมาณคาร์บอนตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปของน้ำหนัก หรือร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปของปริมาตรครับ คุณภาพของถ่านหินจึงขึ้นอยู่กับปริมาณร้อยละของคาร์บอนนั่นเองครับ กระบวนการเกิดถ่านหิน ถ่านหินเกิดจากการสะสมตัวของเศษซากพืชในธรรมชาติ ที่ทับถมกันเป็นเวลานานหลายล้านปี ภายใต้ความร้อนและความดัน เศษซากพืชที่มีลักษณะตะกอนยังไม่แข็งตัวและมีความชื้นสูง เรียกว่าพีทครับ ซึ่งเมื่อผ่านกระบวนการทางธรณีวิทยาจะกลายสภาพเป็นถ่านหินที่มีคุณภาพแตกต่างกันครับ เช่น ลิกไนต์ เป็นถ่านหินที่มีคุณภาพต่ำสุด มีปริมาณคาร์บอนประมาณร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบ เมื่อเผาแล้วจะให้ค่าความร้อนประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บี ที ยู ต่อปอนด์ครับ ถ่านหินซับบิทูมินัส เป็นถ่านหินที่มีคุณภาพสูงกว่าลิกไนต์ เมื่อเผาแล้วจะให้ค่าความร้อนประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพันสามร้อย บี ที ยู ต่อปอนด์ครับ ถ่านหินบิทูมินัส เป็นถ่านหินที่มีคุณภาพสูงกว่าซับบิทูมินัส มีปริมาณคาร์บอนประมาณร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดถึงร้อยละแปดสิบเจ็ด เมื่อเผาแล้วจะให้ค่าความร้อนประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บี ที ยู ต่อปอนด์ครับ และสุดท้ายถ่านหินชนิดแอนทราไซต์ เป็นถ่านหินที่มีคุณภาพสูงสุดครับ มีปริมาณคาร์บอนประมาณร้อยละเก้าสิบสองถึงร้อยละเก้าสิบแปด เมื่อเผาแล้วจะให้ค่าความร้อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บี ที ยู ต่อปอนด์ครับ การใช้ประโยชน์จากถ่านหิน ประเทศไทยนำถ่านหินมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยจะใช้ความร้อนจากการเผาไหม้ถ่านหินเพื่อต้มน้ำในหม้อไอน้ำ และส่งไอน้ำไปขับเคลื่อนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับ นอกจากนี้ถ่านหินยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงเหลว ผลิตถ่านสังเคราะห์และคาร์บอนไฟเบอร์ได้ครับ ถ่านหินในประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่คุณภาพอยู่ระหว่างลิกไนต์กับถ่านซับบิทูมินัส แหล่งทรัพยากรถ่านหินในประเทศไทยทางภาคเหนือ เช่น จังหวัดลำปาง เชียงใหม่ ทางภาคใต้ ก็จะมีจังหวัดกระบี่ สงขลาครับ ทรัพยากรธรณีเป็นทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดนะครับ และมีกระบวนการเกิดที่ยาวนาน การนำทรัพยากรธรณีมาใช้ประโยชน์จึงต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า และเป็นประโยชน์อย่างยั่งยืนครับ เพราะทุกอย่างที่เป็นเหตุและผล วิทยาศาสตร์มีคำตอบ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ